สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพอต้นมังคุดที่ผมปลูกไว้ประมาณ ปีกึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับปลูกแถวแถว ใต้ต้นยางพารานี่ครับบรรยากาศนี่ครับ แถวแถวนี้ก็จะเป็นริมห้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ห้วยแรงครับ ผมปลูกมังคุดไว้นี่ครับ ประมาณหลายต้นอยู่ครับ แต่ต้นนี้เริ่ม จะออกลูกแล้วครับท่านผู้ชม ได้ออกลูกให้ชื่นใจแล้วครับ <laughs> ออกลูกเดียวครับท่านผู้ชม ก็เลยเอา ผลงานมาอวดท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่คิดจะปลูก มังคุดไว้ก็ เริ่มปลูกได้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นตี ติดตาครับซื้อมาประมาณห้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับเพราะเขา เขาออกลูกแล้วนะครับนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ